เปล่า ไม่งุ่ม
กลัวนะ ฮะ สวัสดีครับพบกับป๋าเน Channel นะครับวันนี้นะครับกลับมา ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ จะเผาข้าวหลามกินข้าว เนื้อย่างหมูย่างกันนะครับ
อย่าลงยูทูบนะ
โอ้มืดเลย
เจ๊เดี๋ยวกระทายยาวๆอีกใช่ไหม
เผาข้าวหลาม
จับไว้ โอ้เฮียเฮีย
อากาศหนาว
ไปเส้นริมโขง ออกไปทาบ่อแหละถึงสังคมเราแวะ
โอ้
ผาตากเสือกว้านก็ได้
โห เผาข้าวหลาม
ไหนที่เขาไปกัน
เผาข้าวหลามสดๆร้อนๆ
ยังไม่เปิด 100%
เผาข้าวหลาม
มันต้องไปค้างนี่นะครับ
อร่อย
ข้าวเหนียวกัน
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ
ตอนเช้านะ
พี่เอา ติ๊กกี้ไปหน่อยไม่มี
ดูลูกชาย ลูกชายหนาว บรรยากาศโดยรอบๆ นะครับ ที่บ้านป๋าเน เมื่อคืนมีเผาข้าวหลามด้วยนะครับเผาข้าวหลามตรงนี้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเมื่อคืนครับอากาศเย็นมากเลย สวัสดีครับ พบกับป๋าเน Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เก็บบรรยากาศ หนาวๆมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ป๋าเน นะครับ จะเดินทางไปที่ วัดผาตากเสื้อนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอสังคม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเดินทางกันแล้วนะครับ บ่อน้ำ ดูนะครับบรรยากาศ มีควัน มีไอขึ้นด้วยนะครับ ยังกับควันแบบ เผาไฟเลยอะนะฮะ แต่เป็นไอน้ำนะครับอากาศค่อนข้างเย็นมาก เดี๋ยวติดตามป๋าเนไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไป นะครับที่ ผาตากเสื้อวันนี้นะครับเก็บเกี่ยวบรรยากาศ รอบๆหมู่บ้านให้ดูกันก่อนนะครับโอ้โหอากาศเย็นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 15 องศา 14-15 องศานะครับ อากาศค่อนข้างเย็นมากนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปกับป๋าเนเลยแล้วกันนะครับนะ ไปเจอกันเลยที่ ผาตากเสื้อ นะครับเดินทางกันไปพร้อมกันเลยครับผม นี่ฝั่งลาว นะครับแวะทานอาหารกันก่อนนะครับวันนี้ มาเที่ยวกันวันที่2อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มารับประทานอาหารกัน
7 8 9 10 คน เอาอย่างที่ครับแล้วก็เดี๋ยว สั่งให้อย่าง เอาอย่างที่ แล้วก็
พี่เบ
แกงจืดสาหร่ายเต้าหู้ครับ เอา ฉันสั่งแกงจืดมาให้เด็กๆแล้วนะ แล้วก็ ข้าวผัดครับข้าวผัดจานใหญ่ครับ
ทางโน้นฝั่งลาวนะครับ มองเห็นฝั่งลาว นี่ประเทศลาว ฝั่งโน้น มีเกาะกลางด้วย อันนี้ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวสถานที่อื่นอีกนะครับ นี่พามาทานอาหารก่อน ว่าไงลูก ว่าไงครับ ระวังร่วงนะระวังหล่นนะลูก ไหนดูสิ หนูทำอะไร
มีอะไรไหม
ฮะ ระวังร่วงนะระวังหล่นนะครับ น้ำโขง น้ำโขง
กินได้ไหม
กินได้สิ กินไหมอ่ะ
กินได้ไหม เร็วขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว
ระวังนะลูกนะระวังนะ เดี๋ยวลื่นครับ มานี่มานี่มานี่ อยู่นี่มานี่ สวยไหมสวยไหม สวยไหม
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ พ่อคุณแม่นะฮะ เพราะอรหันต์องค์แรกของพวกเราก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าลืมไปไหว้ท่าน เป๋า ไม่อุ้ม
ไม่ต้องอุ้มหรอก
ไม่อุ้ม ป้ากลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมากับป๊าจับมือป๊าไปดิจับมือป๊าไปดิ
อุ้ม
กลัวนะ ฮะ กลัวอะไรเนี่ย
อุ้ม
กลัวอะไรเนี่ย มาป้าเดินมานี่เดินมานี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กลัวทำไมเนี่ย ฮะ
อะไร
กลัวอะไรอะลูก เดินออกไปนู่น
อุ้ม ป้า
กลัวอะไร เป็นไงดูข้างล่างเป็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไร
ป้า
มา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  นันนุกมาแล้วนันนุก เวไปดูอะไรเมื่อกี้เนี่ย วัดผาตากเสื้อ วัดผาตากเสื้อ
เคียงอะไรอ่ะ เคียงอะไรอ่ะ
ก็ปลาคังไง ไม่เคยกินปลาคังกันเลย ไอ้พวกนี้มันอยู่แต่ทะเลก็กินแต่ปลาทะเล
อ้าวพ่อกินได้ทั้งตัวแล้วพ่อแก่
มีถ่ายให้หน่อย
ตามพี่มา ป้าแล้วนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ
ป๋าเน Channel
ป๋าเน Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอเคครับ